เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาเจอใครบางคนครั้งแรกทำไมจู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ผูกพันแบบบอกไม่ถูก
อืม มีนะคะ
แต่กับอีกคนกลับรู้สึกเฉยๆมาก ไม่ได้มีอะไรดึงดูดใจเป็นพิเศษเลย ปรากฏการณ์แบบนี้มันมีคำอธิบายที่น่าสนใจในคำสอนทางพุทธศาสนา วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้จากสาเกตชาดกกันครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง
ครับ เรื่องมันเริ่มจากคำถามที่เหล่าภิกษุทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมหนอบางคนเจอกันแล้วก็แล้วไป
ๆ ค่ะ
แต่บางคนนี่พอเจอหน้าปุ๊บรู้สึกผูกพันเลื่อมใส เหมือนมีอะไรบางอย่าง เชื่อมกันทันทีเหมือนโดนพรมด้วยน้ำหอมดีๆอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนมีแรงดึงดูด
อะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกที่มันต่างกันขนาดนี้
คือเป็นคำถามที่สะท้อนความรู้สึกที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะคะ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงให้คำตอบไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะในชาดกเรื่องนี้
ครับ
ซึ่งมันก็ให้มุมมองเกี่ยวกับที่มาของความสัมพันธ์พวกนี้ได้ดีทีเดียว
เอาล่ะงั้นเรามาลองแกะเรื่องนี้กันดูพระพุทธเจ้าตรัสตอบเป็นคาถาไว้เลยว่าความรักหรือไอ้ความผูกพันที่เราสัมผัสได้เนี่ยมันมีเหตุปัจจัยอยู่สองอย่าง
ค่ะสองอย่างหลักๆเลย
มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกนะคะคือการอยู่ร่วมกันในกาลก่อน หรือที่เราคุ้นๆกันว่าปุพเพสันนิวาส
อ๋อปุพเพสันนิวาส
ใช่ค่ะ คือหมายถึงการที่เราเคยสร้างบุญคุณ หรือว่าเคยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมาก่อนในอดีตชาติ อาจจะเคยเป็นพ่อแม่ลูกกัน พี่น้อง สามีภรรยา เพื่อน หรือเคยช่วยเหลือกันมา
อืม
ความผูกพันตรงนั้นนะคะมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันยังส่งผลเป็นเหมือนกระแสเชื่อมมาถึงปัจจุบัน
โหหมายความว่าความรู้สึกคลิกหรือความคุ้นเคยทันทีทันใดที่เรามีต่อใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็น เสียงสะท้อนจากความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตชาติหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เป็นแนวคิดที่ ต่างไปจากเรื่องเคมีตรงกันที่เราชอบพูดกันในยุคนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็นับเป็นเหตุผลแรกนะคะ ส่วนเหตุผลที่2คือ ความเกื้อกูลต่อกันในปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ค่ะ หรือปัจจุบันหิต อันเนี้ยเป็นเรื่องของการกระทำในชาตินี้เลย
อ๋อครับ
ก็คือการที่เราได้ช่วยเหลือกันทำดีต่อกันมีน้ำใจไมตรีให้กันในชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะ สิ่งเหล่านี้เองก็สามารถสร้างแล้วก็หล่อเลี้ยง ความรักความผูกพันให้เกิดขึ้นมาได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งเรื่องเก่าจากอดีตกับเรื่องใหม่ที่เราทำในปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้มีอุปมาที่พระพุทธเจ้าทรงยกมาผมว่าเห็นภาพชัดมากเลย คือเรื่องดอกบัวหรือดอกอุบลที่เกิดในน้ำท่านบอกว่าดอกบัวจะโตสวยงามได้
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เพราะมีน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องมีอย่างอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องอาศัยเปลือกตมด้วย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย
ใช่เลยค่ะ อุปมานี้ชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญมากๆ ว่าความรักความผูกพันตามหลักการนี้นะคะ มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยทั้งสองส่วนประกอบกัน
ทั้งสองอย่าง
ค่ะ ทั้งสายสัมพันธ์จากอดีตที่เปรียบเหมือนน้ำแล้วก็การกระทำดีต่อกันในปัจจุบันที่เหมือนเปลือกตม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือแบบโชคชะตาล้วนๆ
อืม
แต่มันมีเหตุผลรองรับอยู่ และที่สำคัญมากๆก็คือการกระทำในปัจจุบันของเรานี่แหละค่ะ มีส่วนอย่างยิ่งเลยในการสร้างแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันแน่นแฟ้นขึ้น
เหมือนกับว่าต่อให้มีพื้นฐานจากอดีตมาดีแค่ไหน แต่ปัจจุบันก็ยังต้องสร้างต้องทำดีต่อกันอยู่ดี
แน่นอนค่ะ ต้องสร้างต้องรักษา
ครับ
การเข้าใจเรื่องนี้อาจจะช่วยให้เรามองความสัมพันธ์รอบๆ ตัวได้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ว่าความรู้สึกต่างๆ ที่เรามีต่อคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นความผูกพัน ความเฉยเมย หรือบางทีอาจจะไม่ชอบหน้ากันเลยเนี่ย มันอาจจะมีรากมาจากเหตุปัจจัยเหล่านี้ผสมผสมกันอยู่
น่าสนใจครับ และเพื่อตอกย้ำเรื่องความเชื่อมโยงจากอดีตเนี่ย ในตอนท้ายของชาดก พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านเฉลยไว้
ว่าพราหมณ์กับพระมณีในเรื่องที่รักกันมากๆนั้น ก็คืออดีตชาติของพระราชบิดาพระราชมารดาของพระองค์เอง
ค่ะ
ส่วนบุตรของพราหมณ์ก็คือพระองค์ในอดีตชาตินั่นเอง
ถูกต้องค่ะ เห็นภาพความเชื่อมโยงชัดเจนเลย
ครับผม ชัดเจนมาก สรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าไง แก่นสำคัญจากสาเกตชาดกก็คือ ความรู้สึกผูกพันที่เรามีต่อกันเนี่ย มันเกิดจากเหตุสองอย่าง
สองอย่าง
คือสายใยจากอดีตชาติ แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลการทำดีต่อกันในชีวิตปัจจุบัน
ค่ะ ก็คือทั้งปุพเพสันนิวาสและปัจจุปันนหิต
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะสำหรับพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ ก็คือในโลกที่ความสัมพันธ์มันดูเหมือนจะเร็วขึ้น ซับซ้อนขึ้น
ใช่ครับ เร็วมาก
แนวคิดเรื่องเหตุแห่งความผูกพันจากอดีตชาติ แล้วก็การสร้างสายสัมพันธ์ด้วยการกระทำดีในปัจจุบันเนี่ย มันยังคงมีความหมาย หรือยังเอามาปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คำถามน่าคิด หรือว่าปัจจัยไหนระหว่างสองอย่างนี้ อาจจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกผูกพันของเรามากกว่ากันในสังคมสมัยใหม่ ก็เป็นคำถามที่น่าจะลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ